สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม อ่า อ่าวันนี้มีรถแห่ด้วยนะครับดาวเคียงเดือน มาจากบุรีรัมย์นะครับ รถคันใหญ่เลยนะครับดาวเคียงเดือน ตอนนี้ก็เป็นเวลาน้องเวลาเท่าไหร่นะเวลาหกหกโมงเนาะตอนนี้ อ่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับตอนนี้ กำลังจะเริ่มลองเสียงนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูทีมงานกันหน่อยกันหน่อยนะครับมาดูทีมงาน ช่วงเวลาก็พักผ่อนนะครับ โอ้ บาหน่วยแก้ตัว
โอ้ยโมติโรย
โมติเลย บาหน่วยแก้
ผมฝากอะไรหน่อยครับพี่
เอาฝากติดจ้ะ
ฝากถึงแม่โดโด้หน่อยครับ
อ่ะฝากเลย
เออแม่โดโด้ครับผมต้องไปหลายวันครับ
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
<laughs>
ครับตอนนี้เขา test เสียงแล้วครับอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับ
อ่าฝากแม่โดโด้เด้อ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นจอสักหน่อยนี่
อ๋อยังครับลมมันแรงอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นจอสักหน่อย
อ๋อขึ้นไปมุมสูงเหรอ
ครับ อ่าเดี๋ยวจะขึ้นจอข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ โอ้ บรรยากาศข้างบนนะครับ โอ้สูงแท้ โอ้สูงมากเลยนะครับ ครับทีมงานเรากำลังติดตั้งอยู่นะครับ การข้างบนนะครับ บรรยากาศมุมสูงบนจอนะครับ เอฟ ซี มาเป็นกำลังใจกันเยอะนะครับ อยู่ที่ ซี เค พลาซ่าปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มจะ test เสียงแล้วนะครับ แต่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ